อ่ะเราเพลงต่อไปดีกว่า <laughs> มันจะไปเรื่องไม่ค่อยดีละมา เธอว่าไงนะเพลงที่แล้วเอาที่สบายใจใช่ไหม
ไม่เราต้องฝากผลงานก่อนเพราะว่าเสร็จหลังจากเพลงนี้แล้วเราต้องส่งต่อ
โอเคอ่ะ โอเคค่ะ
ก็เราสองคนนะคะเป็นดูโอคู่ใหม่ เอมน้ำนะคะก็เพลงที่จบไปคือเพลงเอาที่สบายใจ
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้ว่าใครใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าสามารถเอาเพลงไปมอบให้กับคนที่เราแบบอยากจะเอาที่เขาสบายใจได้
ได้ค่ะ
ขายเพลงนิดนึงอ่ะ งั้นก็เข้าเพลงต่อไปกันเลยดีกว่า
ถูก
โอเคค่ะ ช่วยกันร้องนะ
เพลงนี้ทุกคนต้องร้องได้ มา
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต
กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าเพิ่งเรียนรู้ถึงความเงียบเหงามาขาดเธอวันนี้ oh baby baby
นึกเสียงหัวใจมันยังตะโกนเรียกหาเธอทุกครั้งที่เดินไปเจอที่เก่าที่เรานั่งคู่กัน
แต่ว่าฉันเองกลับไม่สนใจกลับผลักไสให้เธอห่างไปไม่ต้องห่วงใยไม่ต้องมาวุ่นวาย
สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต
กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าเพิ่งเรียนรู้ถึงความเงียบเหงาขาดเธอวันนี้ oh baby baby ฉันคิดถึงเธอ
บางคำมันไม่ตรงกับหัวใจลืมตัวเธอลงไปมันก็เสียใจได้แต่มาร้องเพลงวอนให้เธอคืนมา
อยากจะย้อนเวลานั้นกลับคืนมาได้ไหม
เธอพอจะอภัยคนที่
ข้างหลังว่าไง
ไม่มีเธอทำอะไรมันก็เศร้ามันก็เศร้า
ฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไป
กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้กลับมาเถอะเพิ่งได้รู้ถึงความเงียบเหงามาขาดเธอวันนี้ Oh baby baby
ฉันคิดถึงเธอ
Yo yo yo
ใครเต้นขอให้ได้แฟนวันนี้มา
Hey hey
Hey
Bangkok United yeah
yeah มาว่ายังไงนะ
Whoa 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 yeah hey yeah hey yeah hey yeah. Oh, one two three let's go.
เอาเข้าของเคลี้ยงออกนอกห้องแต่ไม่กล้าลบรูปเธอจาก memory ที่อยู่ในกล้องเพื่อเข้าใจความรู้สึกของน้ำจากกินที่กันเราจะว่าน้ำตาจะโดนเขามาไหลหลากได้ไปถึงน่องขา
ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีที่ใช้ส้นเท้าที่ หัวใจก่อนจะเอื้อนถ้อยวจีตอนเธอจะไปก็ทำให้ซีแต่ทำไมตอนอยู่คนเดียวต้องนั่งกินเหล้าก็ได้น่ะสิ
คงจะจริงอย่างที่เธอเคยว่าเราว่าที่คางมีเคราแต่ในปากมีหมากปั๊บมีไซบีเรียนมีป๊อปมีชาวชาวแต่วันเธอรู้หรือเปล่าที่หมาเห่าเพราะหมารัก
กลับมาเธอขาดเธอฉันกินไม่ลงเอาแต่นั่งมองแต่ชุดของเธอกับยกทรงคนอ่านว่าคนไปใช่ไหมแล้วใจผู้ชายดูอารมณ์ร้ายปากร้ายใจร้ายแต่
สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้พูดอย่างไม่คิดจากชีวิต
กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่า
เรียนรู้ถึงความเงียบเหงามาขาดเธอวันนี้ oh baby ฉันคิดถึงเธอ ขอบคุณค่ะ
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 และต่อไป
และต่อไป
วันนี้มีแต่หนุ่มๆรวมถึงเราด้วยย่าไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้สาวๆเรามีอยู่แค่นี้
ใช่มีแต่หนุ่มๆเต็มเลย ค่ะ
วันนี้สาวๆที่มาเชียร์บอลแล้วก็มาเชียร์หนุ่มหล่อเนี่ย ก็จะได้เจอหนุ่มหล่อกันอีกคนนึง
ใครดีคนนี้ใครดี
หนุ่มคนนั้นก็คือ
คือ
หนุ่มหนุ่มหนุ่ม
หนุ่มหนุ่มหนุ่มค่ะ
หนุ่มเดอะไวค่ะ